โอ้สาธุสาธุ คนเป็นเจ้าภาพ ที่จริงแล้วเจ้าภาพมาทั้งหมดนี่เป็นเจ้าภาพหมดอาจารย์พระครู แต่ว่าความแตกต่างของคนเนี่ยต่างกัน เมื่อนี้เจ้าภาพกันเทศ คนใดที่เป็นเจ้าภาพกันเทศอาจารย์พระครูสุธรรมธีรคุณเพิ่นตั้งไว้หลาย
เออ
โดยเฉพาะเทศรอบนี้รอบบ่ายเนี่ย เจ้าภาพกันเทศ บ่ขึ้นรอบเช้าเด้ รอบเช้าซ้ำนี่
เจ้าบายเนี่ย
ตอนบ่ายซ้ำนี่ ยามแรกซ้ำนี่ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพกันเทศเอาเฉพาะปัจจัยก่อนเนี่ยอาจารย์พระครู
อืมอืม
คนใดเป็นเจ้าภาพถวายกันเทศเป็นปัจจัย
อืม
เกิดชาติใดชาติต่อไปก็ดีชาติต่อต่อไปก็ดี ปัจจัยคือเงินเนี่ย เฮ็ดให้เกิดความมั่งมี ร่ำรวยยิ่งขึ้น คนใดเป็นเจ้าภาพกล้วย เกิดชาติต่อไปได้เป็นรัฐมนตรีเกษตรอาจารย์พระครู
อืมสิ
เป็นเจ้าของสวนกล้วยเป็นเจ้าของมหาเศรษฐีมีแต่กล้วยมีแต่แนวอยู่แนวกิน
อืม
เป็นเจ้าภาพผลหมากลากไม้ร่วมแล้วก็คือว่า คนที่นั่งอยู่นี่บ่สามารถที่จะเป็นเจ้าภาพแบบโยมบ้านย่าง ที่เอ่ยซื้อมาได้เด้อาจารย์พระครู ร้อยคนนี่เป็นบ่ได้ถึงสิบคนเด้นี่
โยมโยมแมวแหมมยายแหมม
เออโยมแม่ออมแอมเนี่ย
เออ
สมมติว่าร้อยคนนี่ได้เฉพาะเพิ่นนั่นแหละพิเศษหน่อยหนึ่ง โดยปกติแล้วคนเฮานี่อาจารย์พระครูบ่ได้รวยซ้ำกันเด้
บ่แล้ว
เกิดมาอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเป็นหยังความมั่งมีความสีสุขต่างกัน
เอ้าแต่แต่ลูกพ่อแม่เดียวกันก็ยังรวยบ่เท่ากันเนาะ
นั่นเด้
ก็ไม่เห็นติลูกแม่มิ้น น้องเหี่ยวมันรวยเอารวยเอา
อืม
เออผู้พี่ก็บ่รวยซ้ำนั่น
นั่น
ผู้น้องก็บ่รวยซ้ำนี่
ครับ
บัดไอ้น้องเหี่ยวบัดรวยเอารวยเอา มันก็ต่างกันก็เว้าอยู่เด้ลูกพ่อแม่เดียวกันก็ยังรวยบ่เท่ากันเนาะ
ต่างย้อนหยังย้อนว่าเพิ่นได้เฮ็ดบุญมาต่างกัน
แบบใด
ที่เพิ่นมานั่งอยู่นี่ร้อยกว่าคนแม่ออมแอมเป็นเจ้าภาพกันเทศเห็นบ่
แม่นแม่นครับ
เนี่ย
ครับ
มาเกิดพร้อมกันอยู่แต่ว่าคนนี้ได้ถวายท่านพิเศษ ได้เป็นเจ้าภาพ
เออ
คนอื่นบ่ได้เป็นเด้ล่ะ คนอื่นก็ท่านแค่ยี่สิบบาทร้อยหนึ่งแต่ว่าบ่มีกล้วยแบบนี้บ่มีผักแบบนี้บ่มีกะละมังแบบนี้
ก็ เว้าเว้าเป็นตาคนท่านยี่สิบบาทน้อยใจเนาะ
ได้อยู่แต่ได้บ่หลาย เขาก็ได้คือกัน แต่ได้บ่หลาย
ไผ
อย่างแม้คนที่ท่านยี่สิบบาท กับคนท่านแบบนี้ บางคนนี่เห็นบ่มื้อนี้นั่งรถมาแตกต่างกัน
เออ
บางคนนั่งรถโว้ป้ายแดงบุญเนี่ย
โอ้ยปานแรกก็จะเป็นเงินเขาเถาะ จึกหนีคือกันล่ะ
บางคนนั่งรถเก๋งบนเด้
อืม
บางคนนี่นั่งรถปิกอัพมาบางคนนั่งซาเล้งมาจังพอวิไลจังสิ
ก็เห็นดีกับหนังสลิงมาซุปบรรยากาศดี
แต่ว่าชาติต่อไปนี่เพิ่นสิได้ดีได้บัดนี่
ไผเอา
คนที่มาถวายเป็นเจ้าภาพแบบนี้แหละ
ซุ่มซุ่มโยมแม่บรรบรรจงแห่งนางสลิงกันตัวสามสามผู้ยิ่งใหญ่
ชาติต่อไปบ่นั่งซาเล้งแล้ว
เออ
ชาติต่อไปนั่งรถเก๋งนั่งรถฟอร์จูเนอร์นั่งรถอู้มีระดับแล้ว
เจ้ย้อนหยังย้อนหยังครับ
ครับ ย้อนถวายเป็นเจ้าภาพถวายกันเทศ
บอกอยู่นี่คนไม่ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยบ่ได้ดี
ได้อยู่แต่ได้บ่คือกันได้บ่หลายทำเพิ่น
ได้แบบใดได้บ่หลายเอาครับ
เอาถามดอกเตอรเบิ่งเด้อถ้าบ่เชื่อ
เอ้า ได้บ่หลายจังไหนเอาครับ
เออดอกเตอร์
บอกอยู่นี่คนท่านหน่อยได้หน่อยคนท่านหลายได้หลาย
ครับ
บอกอยู่นี่เขาก็บอกเอาแต่เฮาทั้งเฮาไฟเดียวตัวนี้
บ่แม่นจังซันฟังดอกเตอร์ละว่าดูเว้ย
เอาบอกเบิ่งด็อกเตอร์เอาบอกเบิ่งขอเถียงเถอะขอเนี่ยท่านประธานที่เคารพ
เถียงว่าเฮ็ดน้อยได้น้อยเฮ็ดหลายได้หลาย
เออบอกอยู่นี่คือจังพระครูปริยัติบอกว่าผู้ใดท่านหน่อยก็ได้หน่อยผู้ใดท่านหลายก็ได้หลายบอกอยู่นี่คนท่านยี่สิบบาทก็ได้หน่อยก็มู่ตัวท่านน่ะ เนาะแม่ โอ้ยบอกอยู่นี่คนยี่สิบบาทน้อยใจเท่าไหร่เว้ย
โอ้บ่ต้องน้อยใจท่านเจ้าของดอก
บ่ได้ใจจังไหนกับพระครูว่าผู้ใดท่านหน่อยได้หน่อยผู้ใดท่านหลายได้หลายเนาะ
บางคนมีบางคนมีทรัพย์หน่อยแต่ว่ามีศรัทธาหลาย บางคนมีทรัพย์หลายแต่ว่ามีศรัทธาหน่อย ต้องเบิ่งกรณีนำได ถ้าท่านท่านหน่อยศรัทธาหน่อยอันนี้หน่อยหมายถึงความปลื้มนะความความปลื้มความปีติความยินดี
จังไหนก็
ถ้าความยินดีหน่อยความปลื้มหน่อยปริมาณบุญก็สิบ่หลายเด้
เออ จังไหนเอา
หมอนี่เว้ย
เว้าชัดๆเว้าชัดๆเว้าซ่าๆเว้าซ่า
ชัดๆก็คือให้หน่อย เอาก็ซ่าบัดนี้ตัว
ๆเน้นเน้นครับเน้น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 จังหน่อย
ก็เน้นบัดนี้ตัว
เอาเว้าเบิ่งโยมจะได้เข้าใจ
ทรัพย์ข่อยบ่หลาย
เงินข่อยบ่มี
มีอยู่นี่มีมีสำนีก็โอ้ผมไปโรงเรียนได้มื้อละบาทนึงตัว
บ่ต้องเว้าถึงโรงเรียนหรอกก็เว้าถึงยี่สิบบาทเนี่ย
ยี่สิบบาทนี่ก็หลายอยู่
เออ
ถามว่าให้ยี่สิบบาทนี่กว่าสิได้ยี่สิบบาทมานี่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้กว่าสิจกออกจากกระเป๋าได้
เป็นหยัง
ยกใส่เก้าเท่าใส่หัวสาวทุทอนเกิดศาสนาสันใดให้ข่อยรวยยี่สิบล้านสองร้อยล้านสองพันล้านไปพุ่นเด้อสาธุยกใส่เก้าเท่าใส่หัว
ผม เออแม่นผมได้ยินคุณครูวิรัตประกาศอยู่
ประกาศว่าไง
ผู้ท่านหกสิบบาทก็ได้ให้หกหกร้อยล้านเด้อหกสิบล้านเด้อว่าซั่นละว่าการท่านหน่อยท่านหลายบ่ได้เกี่ยวกับเงินหน่อยเงินหลายดอกครับ เฮ็ดบุญอยู่กับใจ ถามว่าเต็มใจเฮ็ดบ่ ตั้งใจเฮ็ดบ่ ผู้เนี่ยท่านเป็นล้าน แต่บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดบ่ได้สำคัญท่านยี่สิบบาทสำดอก
นี่แหละก็เอิ้นว่าความพอใจความปลื้มปีติยินดีเพิ่นถึงบอกว่าถ้าปัจจัยหน่อยแต่ว่าความพอใจความยินดีความปลื้มปีติมันใหญ่อะนะการให้มันยิ่งใหญ่ว่าข่อยบ่มีแต่ข่อยให้ได้จังซี่นะแต่สำหรับผู้ที่เพิ่นมีนี่แม้นเป็นพันเพิ่นก็นิดเดียวเศษเงินข่อยตัวนี้
นั่นละ นั่นไง นั่นแหละ แต่ว่าสังเกตเด้อพระครู
มานี่ เป็นจังได
คนท่านยี่สิบบาทนี่โดนโดนเลย
ฮะ
คนท่านยี่สิบบาทนี่เพิ่นท่านโดนโดน
ท่านโดน
ครับ
โดนจังได
สาธุเด้อ ขาท่านยี่สิบบาทพบต่อไปสัตว์ที่มา จะอึดอย่าอยากจะทุกข์อย่ายากผู้ยาผู้ขาไม่ยี่สิบบาท โฆษณาไปแล้วให้ได้บุญกุศลสนท่านสัตว์ละอากยทุกข์อย่ายากเด้อ
แต่ยัง
บ่ ต้องไปหาลูกหาหลานอีกนี่เลย
เอ๊ะ
ผมก็ได้ถามมาย่ำพระบ่มาคือบ่อธิษฐาน สมมติ
เอาบ่มีพระเป็นพยาน
โอ้ยก็สิอาจจะตาพระแล้วเจ้า
เอาก็อยากให้พระเป็นพยานว่าหัก
มาคิดเบิ่งแล้วปาดคนท่านยี่สิบบาทข้าเจ้าตั้งใจท่านครับ จังแต่ท่านก็คนท่านหมื่นเนี่ยผมท่านหมื่นเงินหมื่นกับจ่าหนึ่งไม่ผมบ่บ่หัวซ่าเลย เจ้าถามมายังน้อง เป็นเจ้าภาพหมื่นหนึ่งครับพี่ ผมท่านแล้วกลับด้วยพี่ ผมไม่ได้ยาถารับมันไม่ได้ตั้งใจเหตุคือพวกยี่สิบบาทเลย ผมไม่ถามมาเงินหมื่นหนึ่งผมเนี่ยมันจะได้บ่ มาคิดย้อนเบิ่งแล้ว บัตรทุนยี่สิบบาทเขาเจ้าก็ตั้งใจเหตุแท้สินี่เลยนี่
เกิดชาติหน้าอาจารย์เป็นหัวหน้าเขาเลย
หัวหน้าหยังครับ
หัวหน้าซุ่มยี่สิบบาทนั่นแหละ
ผมว่าผมว่าเป็นทาสซุ่มยี่สิบบาท เพราะผมไม่ได้ตั้งใจเหตุไง ผมเฮ็ดแล้วผมผมตั้งแต่ผมเสียดายโอ้ยกูไปท่าหอดหมื่นหนึ่งกูจะท่าหาหยัง พี่เดินออกจากวัดจารย์เมื่อไปเนี่ยผมคิดน้ำเงินหมื่นหนึ่งผมเลยเนี่ย ผมเสียดายไม่กูน่าจะจะหาพันเก่า เฮ็ดหนาแย่บทบักหาเอ้ยบรรดาเจ้าของอีเส้นเนื้อบาทเนี่ย กูมาหนาหนาแย่เฮ็ดเลยเงินหมื่นหนึ่งกูเอาไว้จะ
เอาเอาบอกเราบ่นี่
เนี่ยจะจำมา ผมก็เลยว่าโอ้ยคนยี่สิบบาทพระเจ้าเต็มใจตั้งใจและก็ มั่นใจในผลท่านเจ้าของ หมื่นหนึ่งของผมผมไม่ได้มั่นใจเลยท่านพ่อแล้วแล้ว เหตุพ่อแล้วแล้ว เหตุพ่อบ่ให้บ่ให้ในใจผมคิด เหตุพ่อบ่ให้พ่อควมน้อยว่าได้นี่หนาผมเนี่ย ครับ มันก็เป็นนักเทศน์พระในเมืองเทศนี้ โอ้พระใหญ่มาแล้วเว้ย พุ่นพุ่นพุ่นเตี่ยมาตื่นมาแล้ว เขาเอาลงเขาบาดเนี่ย ผมเทศนี่ผมเทศหาเพิ่นนี่เนี่ยเนี่ย กันเห็นเพิ่นนี่มาผมมาสิลงแต่มาอีหลีบัดเนี่ยเอานิมนต์ครับพอสรุปพอคู่พอพอ
โอ้ แม่นแม่นแม่นสาธุสาธุ อนุโมทนากราบขอบพระคุณในเมตตาอาจารย์พระครูสุธรรมธีรคุณ เจ้าวาดวัดป่าหนองสะแบงนะผู้ที่เป็นพระธรรมกถึก จัดงานในฤดูกาลพรรษาในโครงการคุณธรรมนำใจส่งเสริมสภาวะจิตนำชีวิตสู่ความสุข เพิ่นเป็นพระธรรมกถึกเพิ่นก็เลยให้ท่านที่ยิ่งใหญ่โยม เรียกว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง จัดงานในฤดูกาลพรรษามีวัดเดียวคือวัดป่าหนองสะแบง บ่ได้ย่องเพิ่นแต่ว่าเห็นเพิ่นจัดมีความตั้งใจ ปีนี้มีเจ้าคุณมาเทศนะสองเจ้าคุณด้วยกัน ก็คือท่านเจ้าคุณพระศรีปริยติธาดาเจ้าคุณท่องสา มาเทื่อหนึ่ง ท่านเจ้าคุณพระศรีธีรพงษ์เลขานุการเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเนี่ยเพิ่นมาสองครั้ง เพราะฉะนั้นโยมความตั้งใจจริงของหลวงพ่อพระครูสุธรรมธีรคุณอยากให้โยมฉลาด อยากให้โยมรู้ธรรมะอยากให้โยมปฏิบัติธรรมะเพิ่นจังจัดจังสี่อาตมาภาพจึงขออนุโมทนากราบในเมตตาอาจารย์พระครูสุธรรมธีรคุณเวลาที่เหลือขอมอบหมายอาจารย์พระครูวิสุทธิพัฒนาภิรมย์ได้กล่าวสรุปพระสัทธรรมเทศนานิมนต์ครับอย่าดลหลาย
บ่ได้ว่าสิเว้าดนเด้ล่ะ อ้าวเจ๊จิ๋วจะไปอยู่ไสมาแม่ยายจิ๋ว ไปอยู่ไห้ นั่นเห็นบ่ล่ะเห็นบ่เนี่ยเราอยากนำสังขารเราเนี่ย
อยากน้ำไห้ อยากน้ำสังขารตอนอยากน้ำไห้นี่
นี่โยมแม่ทองยนต์ ป่วยกับป่วยนี่ก็ยังมาอยู่นี่ก็ได้
ใจ
นี่นี่โยมแม่ทองยนต์อยากน้ำกลแม่ยายจิ๋วนี่ มาแต่ดงบัง
เอาสรุปสรุป จะบอกแวะแวะผู้นั้นผู้นี้อยู่
ไอ้หย่อนบอกสวนอยู่ว่าเศร้านี่แหละ
มันก็จะมันก็บอกไปให้มันสรุปที่ละเนาะ
เอาญาติโยมก็ว่าเราเป็นนั่งวันไหนสันดอก อ่ะอนุโมทนาเด้อกับญาติกับโยม เจ้าของกันเทศกันธรรมพี่น้องทั้งน้องย่างน้องหน้าเป็นเจ้าภาพ เครื่องกันเครื่องกันเลยเครื่องกันเก้าเครื่องกัน แบ่งกันเป็นชุดเป็นชุด อ่าทั้งโยมใหญ่ออมแอมอ่า โยมเมอำนวยอ่าโยม พี่แหลมพี่เอิดพี่คล้อง หลายท่านหลายคนจัดกันเป็นเจ้าภาพเป็นเป็นเครื่องกันนะเป็นเครื่องกัน เป็นตะกร้าตะกร้ามาถ้าไปน้องย่างน้องหน้าตะกร้ากันเทศจึงสิเป็นอย่างสี่แม่สวน ตะกร้ากันเทศเพิ่นสิเป็นอย่างสี่
บ่ต้องย่องเพิ่นหลายดอกให้สรุปบ่ได้เด้อนะ อย่าไปย่องเพิ่นอยู่วันนี้แม่
เอ้าก็ย่องคนให้ท่านเนาะ
โอ้ยย่องได้เพิ่นก็บ่ตื้มให้ดอก
เอาบ่เติมให้เพิ่นก็เทื่อหน้าเพิ่นก็สิไปตัววัดอันศรัทธาธรรมสามัคคีวัดศรัทธาสามัคคีศรัทธาธรรม
เออโยมโยมถาม
ถามว่า
กฐินวัดผมทอดเมื่อใดพนาวันนี้
นาน
เออ
หาเรื่อง เอาว่าไปบอกเพิ่นบอก
บอกบอกสรุปสรุปแล้วผมบอกที่หลังนะสรุปนะครับ
เอาบอกโลดโยมกำลังฟังอยู่
บอกได้เขาก็บ่ไปดอก
ไปแม่มิ่นตั้งท่าสิไปอยู่เนี่ย แม่มิ่นแม่ขาว
บ่บ่ไปดอกเพิ่นบอกดอก จะโมทนาไปดอกจักหาหมื่นพระเบา ผู้หลายโพด ผมก็อยากได้หลายเด้อครับผมผมเอาเน้อยแต่ว่าเอาดุๆนะผม
เอาสรุปมือใดนี่
สรุปไปดิ วันที่ห้าครับ วันที่ห้า
หานี่มือทอด หามือทอดหรือ
หามือทอด
หามือทอด
ครับ
สี่หา
วันที่สี่มือโฮม
อืมมีเทศแล้วไป
เทศองค์เดียวครับ ก็หลายดอกเปียง เทศสามองค์กับเทศผมเก่าไหม แล้วโม่ตัวเดียวคือเก่าไหม ผมจะพาว่าเอาพระคู่เดียวเขาว่าละมันนั่นนะ เพียงจะได้แขนแขนดีตอนแรกแขนแขนผมให้มื่นหาไปเลยวุ้ยบอกมันจะดีใจแต่ตอนว่า ผมก็เลยมาเทศดอกผมม้วนพุ่นประโยคเก่าพุ่นมาเทศ ผมเอาดอกพระมันมีประโยชน์ เอาสรุปครับที่จะบอกเรียนอยู่เนี่ย มาแล้วเจียดอกเขา เอาสรุปสรุปสรุป สรุปที่หรอเนี่ย
อ๋อ แต่สวแม่ อ่าอนุโมทนาเด้อคนใหญ่ไทยพระเจ้าทำไมไม่มีชื่อฉันมันจะไว้อีกแล้ว โยมแม่โนทิพย์โอว่าหลายบาทอยู่ญาติโยมบ่ได้ทักเอ่ยเสียบัตรตั้งแต่ที่แรกแต่ก็ดีใจกับญาติกับโยม ลูกสาวหลวงพ่ออำนวยนะน้องเจนเฮ็ดบุญแม่พาเฮ็ดบุญอันใดสิเป็นความสบายใจกับลูกพาลูกเฮ็ดลูกทำเพราะว่าบุญคือความสบายใจ เมื่อความสบายใจมีขึ้นสุขภาพกายก็สิค่อยดีไปนำ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที ก็ถือว่าเป็นเวลาอันพอสมควรภาคต่อไปเราก็สิได้ฟังเทศน์ฟังธรรมต่อไปอนุโมทนากับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจในบุญในวาสนาของเจ้าของเฮาโชคดีกว่าพี่น้องที่เกิดอยู่ทางอิสราเอลหลายหลายได้ญาติโยมอย่าคิดว่าเจ้าของบุญหน่อยอย่าคิดว่าเจ้าของวาสนาบ่หลายซ้ำนี่เฮาเกิดในเมืองพุทธเกิดในถิ่นพระพุทธศาสนาเกิดมาได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้มาปฏิบัติธรรมแม้นญาติโยมผู้ฟังอยู่ทางบ้านก็คือกันบ่มีลูกมีหลานส่งมาบ่มีรถมาเปิดวิทยุฟังก็ได้ความปลื้มความปีติความยินดีสติปัญญาเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าปรารถนาอยากให้เฮามีอยากให้เฮามีสติอยากให้เฮามีปัญญาอยากให้เฮามีความโหความโหเลี้ยงตัวได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงชุมชนได้อุปถากอุปถัมภ์พระศาสนาได้จนถึงความสิ้นทุกข์บ่สิทุกข์กายหรือทุกข์ใจนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเราท่านทั้งหลายผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ในเมื่อนี้อาตมาทั้งสามรูปสามองค์ญาติโยมได้พากันชี้แจงได้แสดงธรรมมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ขอญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความพรั่งพร้อมไปโดยโภคสมบัติสมบัติภายนอกสินำมาซึ่งความปลื้มอกปลื้มใจคนที่มาได้สะดวกทั้งสามรอบทั้งสามเดือนนั่นคือคนที่มีโภคะมากมีโภคะที่ไปได้มาได้บ่ลำบากในการดำเนินชีวิตนี่เอิ่นว่าโภคะสมบัติซึ่งเป็นสมบัติภายนอกสมบัติภายในคือการที่มีศรัทธาตั้งมั่นบ่หวั่นไหวแม้นว่าสถานการณ์ครอบครัวสถานการณ์บ้านเมืองสิเป็นจังใดแต่ศรัทธาเฮาก็ยังตั้งมั่นบ่หวั่นไหวยังมาถึงวัดมาปฏิบัติธรรมได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้อันนี้คือสมบัติภายในมนุษย์สมบัติการที่เราท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนได้มีมือมีตีนมีตามีจมูกมีจิตมีใจที่เด็ดเดี่ยวอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอุปกรณ์การสร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีได้อย่างยอดยิ่งสวรรค์สมบัติคือความสบายใจนั่งอยู่นี่บ่ว่าสิร้อนสิหนาวสิลมสิฝนถ้าเฮามีความสบายใจทั้งกลางเว้นกลางคืนนี่คือสวรรค์อยู่ในอกสวรรค์อยู่ในใจความเป้าหมายสูงสุดคือการดับซึ่งความทุกข์บ่เหลือซึ่งเชื้อของความทุกข์นั่งอยู่นี่ก็ขอให้ทุกกายทุกใจให้มันมาลายหายสิ้นไปให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ